สวัสดีค่ะ ติดตามทันข่าว 16 นาฬิกาวันนี้กับดิฉันจีราชตาเอี่ยมรัศมีค่ะ 17 วันหลังหลบหนีการควบคุมตัวของเรือนจำนครศรีธรรมราช วันนี้ตำรวจสามารถวิสามัญฆาตกรรมนายชวลิตทองด้วง หรือว่าเสี่ยแป้งนาโนดได้แล้วนะคะ หลังควบคุมตัวคนส่งเสบียงได้จนรู้แหล่งกบดาน และส่วนที่กำลังปฏิบัติการไล่ล่าปิดล้อมเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านในเทือกเขาบรรทัดจนเกิดการปะทะกันติดตามจากคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดจากหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเตะอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ คุณสนธยาคะ
ครับคุณจิรชาตาครับชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจหลายร้อยนายได้เปิดปฏิบัติการเพื่อติดตามจับกุมนายชวลิตทองด้วงหรือนายแป้งนาโนดบริเวณใจกลางเทือกเขาบรรทัดมาแล้วอย่างน้อย 2-3 วันจนกระทั่งมีการควบคุมตัวบุคคลที่คาดว่าอาจจะเป็นผู้ส่งเสบียงจนนำไปสู่การเปิดปฏิบัติการตรวจค้นเพื่อจับกุมและเกิดการยิงปะทะกันขึ้นครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษจากกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรังกองกำกับการสืบสวนภาค 9 และชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมกว่า 100 นายส่งกำลังเข้าพื้นที่ใจกลางเทือกเขาบรรทัดบริเวณบ้านในตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเพื่อติดตามจับกุมนายชวลิตทองด้วงหรือนายแป้งนาโนดหลังมีข่าวว่าอาจเป็นพื้นที่ซ่อนตัวนะครับ มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ส่งกำลังขึ้นอย่างน้อย3ชุดปฏิบัติการทั้งจากพื้นที่จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังรวมถึงขึ้นมาจากจังหวัดสตูลกว่า100นายเพื่อที่จะเข้าถึงตัวนายแป้งมาแล้วก่อนหน้านี้ 2-3 วัน ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวบุคคลที่อาจจะเป็นคนส่งเสบียงและมีการสอบสวนนำไปสู่การเปิดปฏิบัติการเพื่อที่จะเข้าถึงตัวนายแป้งนะครับและล่าสุดมีรายงานว่าเกิดการยิงปะทะกันขึ้นบริเวณใจกลางเทือกเขาบรรทัดใกล้กับบ้านตระในพื้นที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ ซึ่งมีรายงานว่าอาจจะเกิดการวิสามัญฆาตกรรมนายแป้งนาโนดแล้ว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ตั้งกองอำนวยการร่วมเพื่อปฏิบัติการไล่ล่านายแป้งบนเทือกเขาบรรทัดที่หน่วยพิทักษ์ป่าโตนเตะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัดมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งจากภาค 9 กองปราบปรามเข้ามาปฏิบัติการร่วมกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับพื้นที่บ้านในตระอยู่ห่างจากหน่วยพิทักษ์ป่าน้ำตกโตนเตะประมาณ 8 กิโลเมตรรถยนต์ไม่สามารถเข้าถึงการเข้าออกจึงต้องใช้รถจักรยานยนต์โดยเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการส่งกำลังบำรุง2แบบคือใช้รถจักรยานยนต์เคลื่อนย้ายกำลังพลครั้งละ2นายและใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจบนหมู่บ้านในตระ สำหรับบ้านในตระมีชาวบ้านรวมกว่า 300 ครัวเรือน ประชากรรวมกว่า 1,000 คนตั้งอยู่ใจกลางเขต เทือกเขาบรรทัดรอยต่อ 4 จังหวัด คือจังหวัดตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา มีเส้นทางเชื่อมต่อเข้าออกได้ประมาณ 6 เส้นทาง โดยเส้นทางโดยส่วนใหญ่จะใช้การเดินและก็รถจักรยานยนต์ สำหรับล่าสุดนะครับพลตำรวจโทอิทธิพลเฉลิมศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รวมถึงพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้เดินทางมาที่หน่วยพิทักษ์ป่าโตนเตะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัด ซึ่งเป็นกองอำนวยการร่วมนะครับ บริเวณด้านหลังผมก็คือหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเทะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัด ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน โดยเฉพาะตำรวจหลาย กำลังพลนะครับได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่โดยเฉพาะพลตำรวจโทอิทธิพลเฉลิมศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ก็ได้มาอำนวยการการติดตามจับกุมตัวนายแป้ง ซึ่งขณะนี้มีรายงานว่าอาจจะมีการวิสามัญฆาตกรรมนายแป้งแล้วครับ ซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับคุณจิระชาตาครับ
ขอบคุณคุณสนธยาค่ะ